มันก็มี location อยู่แล้วเนาะ เออ หล่นตุบบัดนึง เพื่อนๆได้หล่นน้องๆเอ้ย ไม่รู้ว่าเป็นอะไร <laughs> หล่นตุ๊บหล่น ไม่รู้เป็นอะไรเน็ตไม่แรงขนาดปิด ปิดทุกเครื่องแล้วนะเนี่ย ปิดหมดเหรอ เป็นอะไรไม่รู้ น้องๆกลับมาใหม่เป้กลับมาใหม่ดู <laughs> หล่นตุบบัดนึง มาใหม่มาใหม่เด้อ อ๋ออันนั้น มันไม่นั่นบ่มันไม่เสถียร น้องๆเอ้ยมันไม่เสถียร <laughs> ใครเขามาก็ มาบอกพี่การเด้อมันไม่เสถียรเป้มันเป็นอะไรไม่รู้มันเน็ตไม่มีเน็ตมันอ่อน เมื่อวานเนี่ยพี่การเปิด เปิดเครื่องคอมมันนั่นเอาไปส่อมเนาะเอ้ยเป็นอะไรไม่รู้คือกันมันรุด ไปเปิดคอมมันนั่นเอาไปซ่อมนะช้า ช้า <laughs> พี่กันสองวันไม่ได้ไปหาเพื่อนๆเลยเหงาคือกันได้ตกห่านเออใช่ตกห่านตกห่านตกห่านประจำเลยเป้พี่การนี่ตกห่านประจำวันนี้หมุนทางใหม่ไปหมุนทางนั้นมันไอ้นั่นโพด ทางนั้นมันเป็นหน้าต่างนะสองวันเหรอ สองวันเหรอไอ้ ไม่ได้หาเพื่อนๆก็คิดถึงอยู่เด้น้องเป้พี่การคิดถึงอยู่พี่การคิดถึงคิดถึงเพื่อนๆอยู่ <laughs> เอาเห็นแล้วบัดนี้มอเตอร์ไซค์หน่อยเป้ <laughs> มีมอเตอร์ไซค์หน่อยเลยเด้ในห้องนี่มีห้องตกแต่งรถอย่างดีเลยรักแรกนะคะพี่การจ้าขอบใจหลายๆน้องเป้ที่ไม่ลืมพี่การเนาะ <laughs> อุ้ยน้องเป้ได้ขึ้นไล่ถึงไว้สองวัน พี่การไม่ได้ไปเฝ้าเลย ผลทางยังอีกยาวไกลเนาะเป้เนาะ จักสิ้นปีนี่กี่ผ่านบ่วะ <laughs> พี่อยากให้มันผ่านเร็วๆเป้พักผ่อนบ้างจะพิการเออสองวันแหละแหละอยู่กับแฟนน่ะเนาะดูปะไรเล็บก็ไม่ได้ทาได้จนหลายจักจนอะไรดูพี่การน่ะจักจนอะไรเล็บก็ไม่ได้ทาได้เป้พี่การเป็นคนชอบทาเล็บ ก็นวดให้นวดให้แฟนน่ะนะมันก็เลยไม่ได้ได้ทำอะไรเนาะ พี่การก็นวดให้แฟนเสร็จแล้วก็ได้ได้รับข่าวดีจากเราได้เป้พี่การน่ะ ว่าเราจะได้ไปแบบว่าเขาว่ามีหนังฮังการีประเทศฮังการีเขามาถ้าไประยะเวลาสั้นพี่การก็ไม่ให้เราไปดอกถ้าไปประมาณ อย่างต่ำสามเดือนสี่เดือนพี่การให้ไปอยู่เพราะว่าทำอยู่นี่มันก็ได้คือกันเนาะทำอยู่อยู่ซิดนีย์นี่มันก็ได้คือกันยิ่งทำเป็นปีซ้ำหนังของไอ้ของอันนี้ อันนี้ไปทำแค่สามเดือนก็เงินเดือนเท่าเดิมได้เป้ถ้าออกไปทำงานข้างนอกน่ะไม่คิดว่า ได้แค่เบี้ยเลี้ยงมากินเฉยๆ แต่ว่าเงินเดือนน่ะเขาจะจ่ายเท่าเดิมนะพวกฝรั่งไม่คือคนไทยเด้ คนไทยถ้าไปจ่ายเป็นเท่าเนาะ กลับมาจากภาคใต้บอกโอ้ยไปไสไปเล่นน้ำมาบอกเป้ <laughs> พี่การคิดถึงคิดถึงเกาหลีเด้เราบอกว่าทำให้ผ่านเร็วๆเด้อที่ได้พาไปว่าซั่นว่าก่อนสิ้นปีก่อนหนังจะเข้าว่าซั่นเป้จิผ่านไหมเป้ช่วยพี่เด้ง <laughs> คิดมาแล้วก็อยากหัวเลยเป้ ไม่รู้มันจะผ่านไหมนี่ ได้รับข่าวดีจากเราเราก็ เลยบอกว่าถ้าไปอย่างต่ำสามเดือนสี่เดือนน่ะพี่การให้เราไปอยู่เป้ ถ้าไปฮังการีเดือนหนึ่งนี่ไม่ให้ไปดอก เพราะว่า เราจะได้หยุด หนังเรื่องนี้จบก็ได้หยุดเนาะ พี่การถ้าได้สี่พันน่ะพี่การไปแน่นอนเป้ ค่าเครื่องมันถูกๆหนึ่งแลกเป็นเงินบ้านเขาน่ะถูกๆหนึ่งยังว่าเพื่อนๆเอ้ยให้การผ่านเด้อการจะได้ไปเกาหลี <laughs> พี่การอยากไปเกาหลีอันจริงๆได้เป้ ถ้าผ่านพี่การไปจริงๆเนี่ย เออ แบบว่าเราบอกว่าถ้า ทำให้มันผ่านแล้วก็ให้แบบมันมีโคเขาเร็วๆที่ได้ไปว่าซั่นว่าโอ้ยมานั่งแหกขี้ตาไหล หยุดเสาร์อาทิตย์ก็ได้ไปถ่ายถ่ายรูปในห้องนี่แหละเป้ถ่ายเอารูปแล้วก็เอานาฬิกาเก่าๆแล้วก็เอาโคมไฟอยู่เนี่ยไปลงไปลงคลิปพี่กัน บ่มีไล พี่ บ่มีไลบ่จ้าว่าซั่นว่า ไล่แบบไหน ไลอะเหรอ L I V E อะเหรอ มีมีไล่อยู่ มีมี <laughs> แต่พี่การเคยติดตมน่ะเป้ไม่รู้มันจะเข้าไปได้อีกไหม นอกจาก รอประมาณเดือนกุมภาก็จะต่อวีซ่าอีก ต่อวีซ่าอีก ไลน์มี เป้ต้องให้พี่การมาได้ของพี่การเขายังยากยากเลยเป้ ของพี่การน่ะแก แกมาเฟซดิมาเฟซน่ะ เฟซฉันน่ะ เฟซฉันน่ะเขียนคำว่าการปณิดาภาษาไทยนะเขียนการแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ปณิดาเดี๋ยวมันจะเด้งมาหาฉันเดี๋ยวฉันจะไปรับเป็นเพื่อน เด้อ ไลน์น่ะมีแต่ว่าไม่รู้รหัส นี่เครื่องนี่มันเป็นเครื่องที่ล่มจากเครื่องนั่นเนาะจากเครื่องเก่าน่ะที่พี่การทำมาแล้ว พี่การเข้าทั้งบ้านนี่พี่การไม่มีเบอร์โทรใช่ไหมเบอร์โทรก็เลี่ยหายบัดนี้ ก็เลยเข้ามาแบบ บ่เล่นเฟซว่าซั่นว่าอ้าย ไอ้ที่ไทยไลน์กันยังไงอะฮึภาษาแกพิมพ์ภาษาแกเขียนภาษาไทยมาเดี๋ยวฉันจะเอาไปเผาแล้วฉันยังปีไปหาแกได้เข้าใจไหม ฉันไม่มีไอ้นั่นรหัสเข้าใจไหมฉันไม่รู้มันเข้าทางไหนแฟนฉันเป็นคนทำให้ทำแบบหลอกๆกันนะที่นี่ เวลาจะเข้าไปไหนมันก็เข้ายากยากวันนั้นฉันเข้าไปหาเพื่อนยังยังเข้ายากกระดอ พี่ก็ไม่ค่อยเล่นเฟซหรอก เอามาทางไลน์นี่มา เขียนมาเป็นภาษา ภาษาไทยนี่แหละ เดี๋ยวฉันจะแปลเอาว่ามีตัวอะไรมั่งถ้ามีตัวหนังสืออย่างงี้นะ <laughs> เป็นตาหัวเนาะพี่ ฉันก็อยากหัวอยากหัวดิ <laughs> น้ำร้อนนะเนี่ย กินน้ำอุ่น วันนี้ถ้าลงจากคลิปนี่เรา ลงจากไร่นี่ว่าจะไปทำขนมอยู่เด้ทำซาลาเปา เดี๋ยวไปคอมเมนต์ใต้คลิปพิการเด้อเออเออไปคอมเมนต์ใต้ใต้พุทธะนั่นแหละ ฉันฉันอ่านไอ้ฉันไปบวชมาไงเป้ฉันก็เลยเอาเอาคำของของพระอาจารย์มาน่ะมาเขียนลงใส่นะ เอาจริงๆได้เนาะถ้าถ้าเราทำบุญไว้แต่ชาตินั้นเนาะแกคิดนะ ชาตินี้เราเราก็ต้องถ้าเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกครั้งทำบุญไว้เยอะๆก็ดีเนาะเป้เนาะแกว่าไหมแต่ฉันนี่ทำบาปไว้หลาย <laughs> ทำอะไรไว้หลายก็ได้อย่างงั้นนะเนาะโอ้นิสาขอบใจหลายๆนิสาเพิ่งไปดูให้นี่ วันนี้ได้จักคลิปวะสามคลิป อันนั้นก็ยังดูไม่จบเลย <laughs> อยากหัวเนี่ยนิสาขอบใจ สวัสดีเด้อนิสา ยังดูไม่จบเลย <laughs> ใช่สา เออไอ้นิสาทำไอ้ไอ้นั่นเนาะที่ว่าใส่ใส่ไอ้ ไอ้เรียกอะไรที่มันแดงๆพริกหยวกอะเนาะนิสาถ้าทำเป็นห่อหมกใส่พริกหยวก สีเขียวมันอร่อยไหมเฮ้มันต้องอร่อยเลยเนาะ <laughs> พี่นิสาดีค่ะ จากแท้กุ๊กด้วยค่ะบ่เป็นหยังค่อยๆไปเด้อนิสาพี่การก็พี่การก็แบบไล่หัวซักหัวขวมอยู่เนี่ย <laughs> ของนิสาขนาดคลิปสั่นโฆษณาเยอะๆนิสาพี่การบอกเลย เก่งมาก <laughs> จริงๆ ขนาดสามนาทีโฆษณาเธอน่ะ หนึ่งนาทีสองนาทีพุ่นเด้อ <laughs> โฆษณาลงอะ ได้เงินอยู่ พี่การดูให้ได้เงินอยู่ ได้ได้ได้ พลอยดีจ้าว่าซั่นว่า จากไอจากนิสาเด้อจากนิสาจากนิสา นิสาสาวสวยเซ็กซี่ ไปเที่ยวเยอรมันก็นิสามามาจะขู่แปดนาที ขนาดเขาตั้งให้นะน่ะ โอ้โห ตั้งให้โฆษณาก่อนดูสองนาทีสามนาทีพุ่นเด้อนิสาเก่งมากๆ พี่ฟ้าเอ้ย มาเจอกันแน่มาเจอกัน การไปย้อนให้พี่ฟ้าอยู่สองคลิปหรอมั้งสองไร่สองไร่ ไปย้อนให้พี่ฟ้าสองไร่แต่ไล่เมื่อวานนี่ไม่ได้ไปย้อนเด้อพี่ฟ้าเดี๋ยวการไปม้วนเสือให้ไม่ต้องกลัวดอกอย่างการนี่การันตี <laughs> confirm ถึงจะช้าแต่ก็ไป อ๋อ มันแล้วแต่ ขนาดแกปล่อยเท่าไรปล่อยอันสามนาทีเนาะนิสายังได้ตั้งหนึ่งนาทีพุ่นเด้อ ยังได้ยังได้เวลายังได้เวลาโคตั้งหนึ่งนาทีกว่าพุ่นเด้อ ที่ดูให้น่ะนะเป็นคนที่ดูสังเกตสวัสดีจากการและทุกๆท่านเด้อจ้าจากลัดดาเด้อจ้าขอบใจหลายๆลัดดา <laughs> ของไอ้นิสายังโคยาวนะของไอ้ลัดดาโคสั่นมากเลยก็ไม่เข้าใจคือกัน ขนาดสามนาทีสองเนี่ยโคโคหนึ่งนาทีอ่ะ ดีมากๆส่งแล้วไปบอกแล้วว่าไล่เด้อว่าสั่นว่า <laughs> เขียนเป็นภาษาไทยไม่ได้เขียนตัว F หรือเขียนตัว F <laughs> พี่ลัดดาดีค่ะจากไอ้เป้เด้อจ้ะ เป้หายปวดหลังยังเฮาพิมพ์ไปบอกแล้วว่าไล่ไล่แต่ว่าไม่ใส่ตัว F นะเฮาใส่บ่เป็นเนาะ มีแต่ มีแต่คนเขาบอกว่าเขาตั้งเองแต่นี่ ขี้เกียจก็เลยไม่ไม่ใส่ใช่ไหมแต่ว่าคลิปสั้นไม่ต้องใส่ก็ได้ดอกเนาะถ้าคลิปยาวน่ะใส่โลด เฮาจะได้รู้ว่าเพื่อนเพื่อนน่ะรู้ให้เฮาส่ำใดน่ะสาเข้าใจไหม ถ้าเพื่อนเขาดูให้เฮาน้อย ถึงคนจะเข้าไปดูเยอะก็จริงนิสาแต่ว่า ถ้าเพื่อนเข้าไปดูเฮาน้อยเวลางี้เฮาก็บ่ได้เงินคือเก่า สู่เฮาดูแบบจริงๆของกันและกันเนี่ยมันมันก็ มันก็ได้ได้เต็มเนี่ยล่ะอย่างพี่การเข้าไปดูนี่เต็มแอกเลยจนกว่าเธอจะหมดโฆษณาดาก <laughs> หาหัวหัวกระถ่ายนี่จนหมดจนยังจะไป สวัสดีจ้าน้องเคเอ็มน้องเคเอ็มสวัสดีจ้าพี่ฟ้าขอบคุณหลายๆเด้อพี่ฟ้าให้การลงก่อนเด้อค่อยไล่ น้องปูเป้ดีจ้าจากพี่ฟ้าเด้อจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าน้องเคเอ็มดีขึ้นแล้วจ้าพี่การโอ้แต่ว่าของของเกาหลีเนี่ยเขาจะมีที่ใส่หลังอย่างดีเลยเนาะ ใช่มันคลิปเออระดาช่วงช่วงนี้คลิปกินดังไงคลิปกินดังอืมคลิปกินดังก็คลิป เอ่อ ก็คลิป talk อ่ะก็คลิปแบบนั่งนั่งคุยน่ะดังแต่ว่าระดาทำนวดก็ก็ก็โคโคหายด้วยล่ะโคนานด้วย อันที่นวดน่ะนะ เค เอ็ม ดีค่ะจากแทกุ๊กด้วยจ้ะเพิ่งตื่นจ้ะขอบคุณหลายๆพี่ฝ้ายเพิ่งขึ้นเด้อให้การขึ้นก่อน <laughs> ให้การขึ้นก่อนการที่ได้ไปช่วย ถ้าไม่ได้ไปช่วยตอนไปไปในไร่ จานก็ไปแบบม่วนเสือคือเก่าแล้วพี่ฟ้าค่อยดูโลดไม่เชื่อกัน นิสาว่า เค เอ็ม ดีจ้าสวัสดีจ้าพี่การจากเอยาสองเด้อจ้ะ รัตดาสวัสดีจ้าจากนิสาอินเยอรมันเด้อ กลับงามๆรอบวงเด้อจ้าไอ้เคเอ็มไปดูอันหลังบ้านเด้อบางทีก็ไปการบางทีก็ปนิดา เอ่อพี่ฟ้าว่าขอบคุณเช่นกันจ้า <laughs> จริงๆพี่ฟ้าบางทีการก็ไปของปณิดาเด้อพี่ฟ้าไปดูหลังบ้านได้ที่ไปไล่นี่ไปไล่ไปสวนน่ะการก็จิไปไปการเดิงไป ไปปณิดาเดิงเด้อจ้ะแบบว่ามันหลายเครื่องเนาะมันไม่ใช่หรอกมันช่วยเพื่อนได้งี้นะ สวัสดีทักทายรอบวงเด้อจ้าจากเอยาเด้อจ้ะแต่กูว่าเอยาดีจ้าพี่นิสาดีจ้าเด้อจ้ะ พี่ฟ้าดีจ้าจากเอยาเด้อจ้ะไอ้เคเอ็มกับโคราชคือกันหนาคือบ่ใหญ่คือพี่การคือเท่ากระดงนี่กระดงหมอนเด้อ สวัสดีจ้าเอยาด้วยจ้ะตามสบายน้องหลาจ้าจ้าบ่ลืมจ้ะพี่ เค เอ็ม ดีจ้าจากเอยาด้วยจ้ะสวัสดีจ้านิสาจาก เค เอ็ม ด้วยจ้ะพิรดาดีจ้าจากเอยาด้วยจ้ะ ไม่ทำคลิปกินกลัวติดคอตัวเองตายใช่ แกเป็นคนคือจะไม่ค่อยชอบกินอะไรดอกระดามันมันตัวน้อยนะนั่นบางๆเอยาดีจ้าจากนิสาด้วยจ้ะพี่ปูเป้ดีจ้าจากเอยาสองด้วยจ้ะเห็นแล้วค่ะขอบคุณสุดซึ้งเลยกราบงามๆเอาปานิดากับมะม่วนนั้นการต่ออีกการอันเก่าอีกนะบางทีมัน ไม่รู้ว่ามัน มันไปยังไงมันก็ม้วนได้ก็ม้วนนั้นที่ยาวๆเนี่ยม้วนนั้นสั้นมันก็ขี้เกียจเนาะ <laughs> ลัดดาดีจ้าจากพี่ฟ้าเด้อจ้า เอยาว่าเลิฟสีเด้อจ้า เคเอ็มบอกว่าพี่ปูเป้ดีจ้าไอ้ วันนั้นกับพี่ก็ม้วนไปตั้งเท่าไรโอ้หลายหลายหลายเติบอยู่เด้เนาะหลายเติบอยู่เด้ พี่ไปรับเนาะเคเอ็มแล้วพี่ตื่นมาเช้าเอ้าจบแล้วว่าซั่นว่า จากสี่จากสามจากสองใช่ไหมเราก็จาก จากอันบนสุดไม่ไม่ได้นะอันบนสุดน่ะม้วนแล้วพี่ต่อไปว่าม้วนจนจบอะนะ เอออันแรกไม่ได้ม้วนนะพี่บอกพี่ความจริงนะนี่พี่ไม่โกหกอันแรกไม่ได้ม้วนม้วนตั้งแต่อันที่สองลงมา แกนับเอาโลด <laughs> พี่จริงๆนะอันไหนพี่ม้วนพี่ก็บอกม้วนอันไหนไม่ม้วนก็คือไม่ม้วนคืออันนั้นมันม้วนแล้วไงม้วนหลายรอบแล้วก็เลยไม่ม้วนนะ ก็เลยมาม้วนอันที่จากอันที่สองลงมาจนสุด <laughs> อันไหนแบบ อันไหนแบบมันนั่งอยู่มันก็ได้คอมอันไหนมันไม่ได้อยู่มันก็ไม่ได้คอมมันก็ไปนอนพี่พูดเรื่องจริงนะ เออเอ็งทำดีเอ็งต้องได้ดีเนาะ พี่ฟ้าวานิสาดีจ้า <laughs> สวัสดีค่ะจากเคเอ็มบอกว่าสวัสดีลัดดาเด้อพี่การเปเมนไว้ในคลิปพระแล้วเด้อจ้าพี่การจ้าขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆ เดี๋ยวจิเข้าไป <laughs> เปิดไว้ยาวๆเด้อจ้าจะขอบใจหลายๆเด้อเอยาขอบใจหลายๆจ้าสู้ๆไปนำกันนี่ล่ะ ไอ้จ๋าสองวันไม่ได้เข้าไปหาไอ้จ๋าเลยจนหลายจนนำสารมีจ๋าเอ้ยพี่การนะจนนำสารมี <laughs> สารมีพี่การนี่ ถ้า ถ้าแบบสองวันเนาะพี่การไม่ไม่ได้แบบ ดูใครถ้าดูก็ดูแบบแอบแอบเด้ ถ้าถ้าดูถ้า take care เข้ามากๆโอ้ยดีใจหลายดีโดงโดงเด้ <laughs> เออพี่การขอบใจหลายๆเด้อพี่ฝ่าวเอย่าดีจ้ากำลังสินอนจ้าเปิดไว้เด้อขอบใจหลายๆเด้อจ๋าขอบใจหลายๆน้องจ๋าเคเอ็มบอกว่าจ๋าดีจ้าน้องยายจ๋าดีค่ะพี่เป้ดีจ้าจากไอ้จ๋าเด้อจ้าสิเที่ยงคืนแล้วนอนเด้อจ้าจ้าขอบใจหลายๆเด้อที่มาให้กำลังใจ พี่การแล้วก็เปิดไว้ให้พี่การอู้ขอบใจหลายๆพี่การก็ไปซื้อยากินคือเก่าเลยเพราะว่าพี่การไม่ค่อยสบายช่วงนี้อืมเหงือกบวม ไม่ใช่หรอกเพดานน่ะกินของเปรี้ยวโพด ใช่นิสาเออมันไม่มีนอกจากคนที่แบบว่านิสาจบไหม พี่การการันตีพี่การเนี่ยเป็นคนดีที่สุดเลย <laughs> สำหรับตัวพี่ การคิดว่าพี่การดีมาหาเราเนาะคนในโลกเนี่ยไม่ใช่มีแบบน้อยคนเนาะจักก็มีจักโอ้โหหลายมากเลยขนาดโลกหมุน love love จ้าขอบใจหลายๆจ้าเออนิสาพูดถูกนิสาพูดถูก พี่การเป้เปิดไว้แต่ปิดจะไปแหย่ดากได้เป้ <laughs> ขอบใจหลายๆเด้อ <laughs> ยายจ๋าคนสวยสวัสดีจ้าจากนิสาเด้อจ้ะยายจ๋าบอกว่าพี่ฟ้าดีจ้า จัดให้พี่การทุกคืนสอดแจ้งจ้าอาทิตย์ วันละห้าวันเออเองน่ะเนาะ แค่เอ็มแบบอ่ะของแค่เอ็มกันนนนานๆหน่อยไหลเนาะมันก็เลยไป ท่านจะไปแต่การอย่างเดียวก็ไม่ได้เด้พี่การก็เลยกลับมาหา แต่ก่อนไปปานิดาเนาะจะไปแต่ปานิดาอย่างเดียวก็ไม่ได้พี่การก็เลยมาหา Kaansunday มั่งอย่างงี้นะเนาะ พี่พี่การก็ไปการเด้งซันเดย์เด้งเด้อเคเอ็มดูด้วยเด้อดูด้วย <laughs> พี่นิสาดีจ้าจากเบนเยี่ยมเลยจ้ะจากจ๋าจ้ะพี่ฟ้าดีจ้าจากน้องจ๋าได้จ้ะ ไอ้ไอ้ไอ้เป้บอกว่าจ๋านอนรับฝันดีเด้อว่าซั่นว่าฝันเอาเลขหวยลอตโต้เด้อ <laughs> มาแจกกันดาพี่การไปตรวจลอตโต้เมื่อ เมื่อวันเสาร์ไม่ได้ไม่ได้แอมเลยโอ้ยว่าแต่จีได้แอมจีได้หยุดทำก่อน <laughs> เอาแต่ถูกลอตโต้ก็จีหยุดได้จีนั่งดูเพื่อนๆซื้อมาหลายๆเครื่องนั่งดูช่วยๆเข้าไปเนาะ ยาวๆไปพี่การจ้ะพี่การก็สามชั่วโมงพุ่นแหล้ว พี่การลงที่สามชั่วโมงพี่การแบบกลัวแบบอยากให้มันผ่านก่อนปีนึงน่ะไม่รู้มันจะผ่านไหมมาช่วยกันหนึ่งเด้อเพื่อนๆเริ่มทุกท่านเด้อจ้าจากจ๋าเด้อจ้ะ ให้หัวใจบวกผูกโบมาพร้อมเด้อสู้ๆ เดี๋ยวพี่การไปหาจ้าเห็นจ้าสันว่าแต่ไม่ดูนั่นดอกไม่ไม่เป็นไร <laughs> เอ็งเข้าใจกัน <laughs> เมื่อวานเนี่ยไปซื้อทุเรียนมาเพื่อนๆค่อยกินอร่อยแน่นอนเลยซาลาเปาใส่ทุเรียน <laughs> แฟนว่ามึงไปซื้อมาอีกแล้วทุเรียนเนี่ยกูเหม็นเหม็นลาไปทำงานเหรอเด้อค่อยทำว่าซั่นว่าเออเออว่าซั่นว่าก็จิทำไม่หลายดอกทำแล้วก็ยัดตู้เย็นไว้น่ะเจ็ดแปดก้อนนี่แหละเอาหิวของหวานนะก็เลยต้องทำไว้ใส่จิใส่ตู้เย็นน่ะจิทำซาลาเปาใส่ทุเรียนเพื่อนๆค่อยดูเด้อ แต่เมื่อวานนี่พากันไปเดินทะเลมา ก็เลยไปเอาคลิปทะเลมา ได้นิดเดียว ไม่ได้เดินลงไปข้างล่างเนาะแบบน้ำมันขึ้นคนก็ตายหลาย <laughs> ผ่านผ่านค่ะพี่การเชื่อมั่นในศักยภาพพี่การแม่นเคเอ็มไปด้วยกันเด้อไปด้วยกันผ่านผ่าน แกคือเข้าใจ ใช่แค่เห็นผ่านผ่าน ขอบใจในศักยภาพอันเดียวกันโอโอเคโอเค โอเค เข้าใจเข้าใจ สวัยเมื่อวานนี่กลับไปกินตะขออีกรอบนึงก็ก็ไปดูไอ้เฟียงแหงหน้าแหงน่ะฝุ่นตลบอบอวนอยู่นะ <laughs> วันนี้มามาสี่ช่องเลยเด้อละสวัยมาสี่คนเลยเด้อมาสี่คน <laughs> รอบวงเด้อค่ะจะแค่เอ็มเด้อจ้ะ สวัยเมื่อวานนี่ไปกินตะข้อ แล้วก็ไปกินมะม่วง โอ้ย ไปกินตั้งหลายอย่างบางทีอันไหนชอบก็กลับไปอีกรอบเด้แล้วก็ไปดูไอ้ ฝุ่นตลบอบอวนมา <laughs> ไอ้ไปนาน่ะ ไปนาเนาะไปนาแล้วก็ไปเที่ยว คลิปสมัยมันยาวมันคุ้มอยู่ เอา ไปที่น่ะ ไปที่น่ะคุ้มอยู่ ไปแบบยาวไปเลยนะแต่สบายดีค่ะ แต่เพิ่นน่ะทำ แบบไม่มีไม่มีเพเนาะไม่มีเพมันก็มันก็ดูยากเด้แบบมันต้องได้มากดกดเรื่อยๆอย่างงี้นะสวัยทำเพมาทีละสิบละสิบดึงปะไล ที่ได้ดูให้ง่ายๆ เข้าใจไหมที่ได้ไปเที่ยวง่ายๆไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาน่ะ ไปแล้วท้องเสียบัดนี้มาเช้า กินไอ้นั่นเพื่อน กินไอ้ลูกเสาวรสน่ะปั่นกับกล้วย ท้องคือจิไหลนี่แหละเพื่อนๆ สวัสดีจ้ายายปูเป้จากสวัยเด้อจ้ะ เคเอ็มบอกว่าสวัยดีจ้าปูเป้บอกว่าสวัยดีจ้าสวัยวันนี้ไปพาไปเที่ยวไหนอีกฮะ วันนี้จะพาไปเที่ยวไหนอีก <laughs> ติดรถไปเที่ยวตลอด สวัสดีจ้า Let's Play Game Channel ขอบใจหลายๆเด้อขอบใจหลายๆ <laughs> ขอบใจหลายๆเด้อลัดดาลัดดาเด้อนี่ อันนี้เลสลัดดา ของไอ้ ของวันนิดานี่ก็คล้ายๆกันนี่แหละเลยบางทีก็จำผิดนะคำว่าตัวหนานี่เนาะของไอ้ของวันนิดากับเลสคือกัน เลสเพ วันนิดานี่ก็ กำลังไอ้นั่นอยู่ โอ้ยเมื่อคืนนี่เด้อ กำลังดูฟังเพลงไอ้ลัดดาเนาะ ฟังที่นี่ความความไว้เนาะความแบบความแอบไว้นะที่นี่ความแอบแฟนนะ แล้วก็ ความแอบแฟนเนาะไม่ให้เห็น มันเสือกเก่าขึ้นห่างเอ้ย หันไปทางสามช่องเจ้าได้กลับมาใหม่อีกเฮ้ยเสียความรู้สึกขนาดเลย โอ้ยเป็นเป็นเท่าไรเป็นเป็นเก่าเนาะ ลั่นไปได้สองเนาะที่นี่นอนฟังเพลงเนาะมันขว่ำไว้เนาะมันเสือกกลับมาเริ่มใหม่อีกโอ้ยกูจะเป็นลมตาย <laughs> เปิดไว้จะลงเด้อค่ะ ฟังฟังทำงานบ้านไปด้วยจ้าขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆเคเอ็ม เคเอ็มอยู่แคนาดาตอนนี้หนาวไหม <laughs> <laughs> เคเอ็ม Family ดีจ้าจากไอ จากสวัยด้วยจ้ะเพลงเราหรือเพลงไอ้อ้อย เพลงไอ้อ้อยน่ะนะที่ว่าทำไว้เมื่อวานนี่น่ะ ที่ว่าห้าห้า ห้าคลิปอะน่ะห้าคลิปก็เป็นสิบห้าใช่ไหมตอนแรกที่ว่าดูดูอันแรกใช่ไหมพอความไปปุ๊บมัน stop บัดนี้ โอ้ยเป็นตาหัวเลยตื่นเช้ามาว่าจะได้จักสองสามเนาะไม่ได้เลย <laughs> มัน แบบว่าเจ้าของก็เหนื่อยเนาะเหนื่อยไปไปนู่นไปนี่มานะที่นี่ก็ ของไอ้อ้อยเลยไม่ได้ไปไหนเลยได้แค่สองอยู่เลย โอ้ยตาย จึงเขาเขาก็จิว่าเราเลยเนาะร้อนค่ะสามสิบองศาปาดปานบ้านเราเลยเนาะถึงพอไอ้เข้มันออกเป็นสีดำๆอยู่ติดทะเลหรือเปล่าถ้าอยู่ติดทะเลน่ะจะดำนะเนาะคนโคราชบ้านเองยิ่งดำอยู่แล้วไปอยู่ใกล้เงินยิ่งดำปืดเลยเนาะเข้มแต่ว่าฝรั่งเขาก็ชอบนะเขาว่าคาราเมลคาราเมลบาด เฮาบ่มักเด้อคาราเมลสบายอยู่กันนานๆเด้อเอามาอีกแหน่